สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับ ด้านขวามือที่อยู่ด้านในนั้นก็เป็นสำนักงานที่ว่าการอำเภอดงเจริญนะครับ บริเวณด้านหน้านี้ก็เป็นอาคารร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นตึกอาคารพาณิชย์ ท้ายสุดของตลาดโน้นก็เป็นปั๊มปตทนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครึ่งตอนเช้า ก็ไม่ค่อยเห็นมีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกันสักเท่าไหร่ บริเวณด้านหน้าตลาดนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งขนาดใหญ่ คิดว่าคงจะรองรับที่จะทำตลาดในอนาคตต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมขังเป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน ถนนที่รถกำลังวิ่งนั่นก็เป็นทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดของประเทศไทย เป็นทางหลวงที่เชื่อมระหว่างภาคกลางกับภาคเหนือ นั่นก็คือเริ่มจากอินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีไปยังจังหวัดเชียงใหม่ การจราจรในช่วงเช้าวันนี้ก็ปลอดโปร่งโล่งดีนะครับ นานๆก็จะมีรถสักคันหนึ่ง มาชมอาคารร้านค้ากันต่อเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟยังไม่เปิดนะครับเช้านี้ มีร้านไก่ย่างวิเชียรบุรี ถัดไปก็เป็นร้านโจ๊กนะครับ เช้านี้ผมก็คงจะทานโจ๊กที่ร้านนี้เลยครับ ก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ เดินหน้ากันต่อเลยนะครับ ชมอาคารร้านค้าของที่นี่ว่ามีร้านค้าอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ชื่อราตรีการเกษตร มีร้านถ่ายเอกสารร้านเกี่ยวกับพิมพ์งาน เนื่องจากว่าบริเวณนี้อยู่ใกล้กับหน้าที่ว่าการอำเภอ เพราะฉะนั้นงานถ่ายเอกสารก็จำเป็นนะครับในการติดต่อราชการต่างๆ ตรงนี้มีร้านธงฟ้าที่เป็นที่จับจ่ายใช้สอยบัตรสวัสดิการของรัฐ แล้วก็มีร้านรับส่งพัสดุอยู่ด้วยร้านสุดท้ายนู้นเป็นร้านขายข้าวแกงนะครับ สรุปแล้วในฝั่งด้านนี้ก็มีร้านอาหารตอนเช้าอยู่สองร้าน ก็คือร้านโจ๊กกับร้านข้าวแกง ด้านนี้เป็นแผงลอยขายผลไม้แล้วก็ขายขนมด้วย เดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันครับท่านผู้ชม
อ๋อมาจากสวนเองเลยเป็นอกล่องเหรือฮะ
จ้าหกล่อง
โหลเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทอ๋อไม่แพง
จ้า ข้าวเหนียวหมุนยี่สิบ
อ๋อมีข้าวเหนียวมูนด้วย
จ้า
อ๋อ เดี๋ยวคงจะมาอุดหนุนนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับจะมาอุดหนุนหน่อย
จ้า จ้า
ครับ ร้านนี้ก็ ไข่หงส์มีขนมไข่หงส์ โอ้ขนมน่าทานทั้งนั้นเลยขนมตาลก็มี
จ้า น้ำตาลก็มีจ้ะ
โอ้ อันนี้ก็เป็นกล้วยทอดกล้วยฉาบ
ทอดมันทอด
เอ่อกล้วยทอดมันทอดนะ อันนี้ก็มะม่วง โลละสิบบาทเองเลยถูกเลยฮะ อ๋อมะม่วงโลละสิบบาท
ตรงข้ามนู้นก็เป็นร้านไดนาโมปั๊มน้ำ มีร้านขายยาด้วย ส่วนใหญ่ยังไม่เปิดร้านนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าเขาเปิดสายหรือว่าเขายังไม่ได้เปิดดำเนินการธุรกิจการค้า เดี๋ยวผมคงจะกลับไปทานโจ๊กนะครับ ก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ ทานโจ๊กไปด้วยก็ชมวิวทิวทัศน์บริเวณหน้าตลาดไปด้วย ร้านโจ๊กร้านนี้ของเขาอร่อยนะครับ อร่อยมากทีเดียว ท่านผู้ชมที่ผ่านอำเภอดงเจริญก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ ราคาชามละยี่สิบห้าบาท ใส่ไข่ด้วย ชมบรรยากาศยามเช้าของตลาดที่นี่กันต่อเลยนะครับ แล้วก็ฟังเพลงกันไปด้วย ก็เก็บบรรยากาศของตลาดเช้าที่นี่ที่อำเภอดงเจริญมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ผมเองก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพ นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ทราบว่าฝนจะใกล้ตกหรือเปล่านะ มีเมฆครึ้ม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ